สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ด้านการเงินของเจ้าชะตาตลอดเดือนสิงหาคมนี้อยู่ในสภาวะที่มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตภพสุภะซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาในโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางไกลหรือโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ดาวศุกร์ยังตรีโกณกับลัคนาส่งผลให้ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเจ้าชะตาจะมีโชคลาภในด้านต่างๆเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งโชคลาภใหญ่ก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่เสมอๆทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขกับผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรระยะวันที่1ถึงวันที่17สิงหาคม ช่วงนี้ด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก การร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจด้านการเงิน หรือการหาเงินร่วมกับมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้อง มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จทั้งด้านธุรกิจการเงินและการหาเงินเป็นอย่างสูงสำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมและการเดินทางระยะใกล้ๆด้านธุรกิจการเงินและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าช่วงนี้ด้านการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไม่สร้างความเสียหายให้สภาวะด้านการเงินให้มากนักอีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปหาเงินยังต่างประเทศมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จดังหวัง สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้ถึงจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่พึงระวังรายได้ด้านการเงินที่ถูกส่งมาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอาจไม่แน่นอนส่งมาล่าช้าไม่ทันกำหนดเวลาทำให้สภาวะด้านการเงินอาจเกิดการติดขัดด้านการหมุนเงินสร้างความเสียหายให้แก่เครดิตด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นพึงอย่าไว้ใจมิตรสหายและลูกน้องบริวารบางคนให้มากนัก ควรดูแลและควบคุมด้านรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมโดยใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของตนอุปสรรคและปัญหาด้านการเงินจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจตุโกณกับดาวอังคารที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่ทรหดอดทนคู่ล่าช้า และดาวเสาร์จตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่พระคู่โจรคู่ปัญญาคู่เก่าแก่ อีกทั้งดาวเสาร์ยังเล็งดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะเป็นคู่ศัตรูและโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 17 สิงหาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและวันที่ 26 สิงหาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพปัตตนิและวันที่ 27 สิงหาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกันโคจรสถิตภพกัมมะส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตและบารมีด้านการเงินเป็นอย่างมาก สภาวะด้านการเงินจะมั่นคงถาวรขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับธุรกิจด้านการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะเจริญพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธโคจรสถิตภพมรณะ ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีการคบหาสมาคม ติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานและจะประสบผลสำเร็จทำให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งทุกชนิด และจะประสบผลสำเร็จด้านการสร้างสรรค์ผลงานเป็นอย่างดีสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ลงทุนธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทของชาวต่างชาติมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านผลงานในภายภาคหน้า สำหรับธุรกิจการงานช่วงนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนโดยเฉพาะการร่วมหุ้นลงทุนกับชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือชาวต่างชาติ มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงด้านการงานก็พอมีอยู่บ้างเจ้าชะตาอาจจะต้องโยกย้ายที่ทำงานหรือโยกย้ายตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนอาชีพการงานแต่ก็มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ช่วงนี้การทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการหมุนเงินหรือการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะบรรลุความสำเร็จในผลงานดังหวังอีกทั้งช่วงนี้จะมีการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ถ้าได้ทำมาค้าขายในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือไปลงทุนธุรกิจด้านการค้าขายในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างสูง สำหรับด้านการค้าขายช่วงนี้จะมีการพัฒนารูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นนำสินค้าที่ทันสมัยมาวางตลาดการขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์ ระยะแรกอาจจะต้องใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จได้รับผลประโยชน์อย่างสูงคุ้มค่าในภายหลัง อีกทั้งช่วงนี้ยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกตกทอดด้านการค้าขาย เป็นที่ค้าขายทำเลทองจากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือโยกย้ายไปค้าขายยังที่อื่น ส่งผลให้ด้านการค้าขายเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่ทำงานประจำบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการและผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับหน้าที่มอบหมายให้ไปดูงานหรือขยายสาขาไปลงทุนทำธุรกิจยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งจะได้รับมรดกตกทอดด้านการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้น เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น แทนที่ผู้ที่มีอำนาจด้านการงานที่สูงกว่าคนเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับการศึกษาในศาสตร์แขนงใหม่ๆที่ทันสมัยจากครูบาอาจารย์ใหม่ๆอีกทั้งยังอาจจะมีการเปลี่ยนชั้นเรียนเปลี่ยนห้องเรียนหรือเปลี่ยนคณะศึกษา หรือเปลี่ยนสถานศึกษาไปยังสถานศึกษาใหม่ที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมเช่นในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงาน ช่วงนี้ถ้าได้สมัครงานในบริษัทห้างร้านที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติหรือสมัครไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้งานที่ดีทำดังหวังสำหรับอุปสรรคและปัญหาและข้อควรระวังด้านการงาน ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงด้านการงานอาจจะมีเกิดขึ้นเช่นการโยกย้ายตำแหน่งงานหรือการเปลี่ยนอาชีพการงานดังนั้นด้านการงานที่มีความเสี่ยงสูงเจ้าชะตาควรพิจารณาให้รอบคอบอย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนไม่ยั้งคิดอีกทั้งอย่าหลงเชื่อคำพูดผู้ที่ชักชวนเข้าร่วมหุ้นลงทุนให้มากนัก การฉ้อฉลหลอกลวงหรือคดโกงอาจจะเกิดขึ้นได้อีกทั้งจะเซ็นชื่อในเอกสารลงสัญญาข้อผูกพันใดๆค้นหาข้อมูลให้ดีพิจารณาอย่างรอบคอบอาจสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวพุธโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตคู่ฉลาดรอบรู้และดาวพุธดาวแห่งการงานโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นประเกษตรเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งดาวพุธดาวแห่งการงานตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนสหัชชะที่ภพพันธุเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และเล็งดาวเกตที่ภพกดุมภะเป็นคู่วาทศิลป์จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่2ถึงวันที่27สิงหาคมโคจรสถิตภพสุภะส่งผลให้ดาวแห่งความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่บูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใด จะยากดีมีจนก็ไม่ถือเป็นอุปสรรคและปัญหาข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้าได้กับคนที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป อีกทั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกดีมีเสน่ห์มีความรู้ความสามารถด้านใดด้านหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษแตกต่างจากผู้อื่นที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติเป็นผู้ที่มีฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงานดี และมักจะคอยช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมอ แต่งงานแล้วจะอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานอีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่เจ้าชะตาจะได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจด้านการงานหรือปรึกษาหารือด้านการงานร่วมกันสำหรับธุรกิจการงานจะเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและธุรกิจการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในรูปแบบของการทำธุรกิจการงานหรือดูงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณเที่ยวงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑสถานหรือเที่ยวงานประเพณีประจำท้องถิ่นอีกทั้งยังจะพากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระและพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่นมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี หลังวันที่ 27 สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกันสถิตภพกัมมะสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีถึงมีโอกาสที่จะได้พบรักแต่ก็จะพบกับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักเป็นอย่างมากเพราะเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องของผู้ที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักชนิดที่เรียกว่าทำงานตัวเป็นเกลียวดังนั้นช่วงนี้อดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักยังซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเหมือนช่วงต้นเดือนสำหรับธุรกิจการงานที่ร่วมลงทุนและทำงานกับคู่ครองคนรักในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ประสบผลสำเร็จและดำเนินไปอย่างราบรื่นส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและมีความสัมพันธ์ด้านความรักที่ลึกซึ้งเพิ่มมากกว่าเดิม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาและต้องการจะมีบุตรธิดาช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้บุตรธิดาดังหวัง บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงและเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศดีเป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวสำหรับบุตรธิดาที่เติบใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือเป็นที่พึ่งพาอาศัยแก่ครอบครัวเป็นอย่างดีอีกทั้งยังจะนำชื่อเสียงและเกียรติยศมาให้แก่วงตระกูล ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพปัตตนิภพแห่งคู่ครองความรัก สำหรับช่วงนี้ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิโคจรสถิตภพมรณะส่งผลดีทำให้ดาวอังคารที่โคจรสถิตภพปัตตนิไม่สามารถให้โทษด้านร้ายในการเป็นเจ้าเรือนวินาศแก่เจ้าชะตาได้ จึงส่งผลดีทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้บุตรธิดาดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์ระยะวันที่2ถึงวันที่27สิงหาคมโคจรสถิตภพสุภะส่งผลให้ช่วงนี้โชคลาภใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งโชคลาภด้านการเงินที่มาจากด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาและการเดินทางระยะใกล้ๆก็มักจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆในธุรกิจต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีโชคใหญ่ที่มาจากด้านนี้อย่างไม่คาดคิด สำหรับช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิด อีกทั้งอุปสรรคและปัญหาทั้งด้านการเงินและด้านการงานก็จะหมดสิ้นไป ทั้งนี้เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพอริซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภก็พอมีอยู่บ้างช่วงนี้พึงระวังมิตรสหายและผู้ใหญ่บางคนต่อหน้าแสร้งทำเป็นคนดีแต่ลับหลังคิดไม่ซื่อคิดแย่งชิงเบียดบังหรือคดโกงรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภ เรื่องนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นถึงจะมีน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะเล็งดาวเสาร์เจ้าเรือนแห่งการเงินที่ภพสหัชชะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูและดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภจตุโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนอุตตะที่ภพอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรเป็นคู่มิตร อีกทั้งดาวศุกร์ยังจตุโกณกับดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์อีกทั้งดาวศุกร์ยังจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนสหัชชะเป็นคู่เสียทรัพย์และตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 27 สิงหาคมดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีกันโคจรสถิตภพกัมมะ ช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการงานที่มีรายได้สูงทั้งในประเทศและต่างประเทศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งการลงทุนธุรกิจด้านการงานหรือการบริหารงานมักจะมีโชคทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างราบรื่น สำหรับอุปสรรคและปัญหาต่างๆช่วงนี้เจ้าชะตามักมีโชคสามารถใช้ความรู้ความสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคให้ผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดี สำหรับโชคลาภที่มาจากธุรกิจด้านต่างๆช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภก็พอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้ญาติพี่น้องและผู้ใหญ่ที่นับถือบางคนอาจจะทำตัวเป็นศัตรูคอยกีดกันด้านผลประโยชน์ในด้านธุรกิจต่างๆอีกทั้งเจ้าชะตาช่วงนี้อาจเป็นเสมือนคนที่พึ่งญาติไม่ค่อยได้ทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุโคจรสถิตภพอริ จึงส่งผลเสียด้านโชคลาภให้เกิดขึ้นดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูคือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง และคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลข5คือเลขประจำตัวตนเลข4คือเลขแห่งการงานเลข7คือเลขแห่งการเงินเลข6คือเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข4เลขแห่งการงานปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลข7เลขแห่งการเงินปักธูป10ดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลข6คือเลขแห่งโชคลาภปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ